สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มีข้อมูลมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาเกมอยู่ตอนนี้ Epic Store นะครับ แจกเกมฟรีนะครับ เมื่อเราเข้ามา หน้าถ้าเกิดใครมีโปรแกรม Epic อยู่แล้วก็ไม่ต้องเข้ามานะครับ ถ้าเกิดคนยังไม่มีนะครับ พิมพ์คำว่า Epic Store Game Store นะครับ กดไปที่ Official นะครับ พอกดมาหน้านี้ปุ๊บ ให้เพื่อนๆล็อกอินนะครับสำหรับคนที่ อันนี้ผมล็อกอินมาแล้วเห็นไหมครับ หลังจากล็อกอินเสร็จแล้ว นี่นะครับ ลงมาครับ ลงมาครับ นี่นะครับ เกมฟรีครับ รับได้ทุกวันนะครับ แต่ละวันมันจะไม่เหมือนกัน วันนี้ก็เกมนี้จนถึง5 ทุ่มนะครับ เป็นเกมแนว Survivor นะครับ ผมได้รับมาแล้ว แล้วก็ไลฟ์ไปช่วงเย็นพักนึงละ นี่ครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ แล้วกดตรงนี้นะครับ รับฟรี เกมนี้ราคาอยู่ประมาณ 300-400 บาท 6.99 ดอลลาร์นะครับ แล้วกดรับ หลังจากรับเสร็จแล้วก็ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นการลงเกมนะครับ ขั้นต่ำ Windows 7 64 บิต นี่เราก็ดูนะครับ หน่วยความจำ Windows 4 กิก พื้นที่เก็บข้อมูล Windows ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่เขาแนะนำว่าถ้าจะให้เล่นเกมแบบลื่นๆ ภาพสวยๆ ก็นี่แหละครับ CPU 3.5 อะไรก็ว่าไป Windows 8 นี่นะครับ การ์ดจอนะครับ การ์ดจอ NVIDIA Series นะครับ GTX 600 หรือ นี่นะครับ อันนี้คือต่ำสุด อันนี้คือแนะนำ อันนี้คือถ้าเกิด สูงกว่ามาตรสูงกว่าตรงเนี้ยที่เขาแนะนำไว้คือโอเคเลย โอเคครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เกมก็จะแนวคล้ายๆ อาร์ต คล้ายๆ Rust เกม Rust นะครับ คล้ายๆ ไอ้ โอ้ยหลายเกมอะแต่เกมนี้สนุกครับ ตอนนี้ระบบ co-op ยังไม่มีนะ เหมือนเราเล่นโซโล่ไปก่อน นี่นะครับ นี่คือรายละเอียด มีสู้ปลาหมึกมีสู้อะไรด้วย โอเคครับแล้วเจอกันครับ